โอ้ย โอ้ยว่า โคตรเหนื่อยอ่ะ ถึงวะ
เออ
เมื่อไหร่จะถึงวะ
ตามมาเว้ย
ฮะ
จากที่กูดู จี พี เอส อ่ะก็ใกล้แล้วนะเว้ย
ใกล้ถึงแล้วเหรอ
ใกล้ครึ่งทางแล้ว
โอ้ยห่า นี่เราจะไปแก้บนหรือไปชมพูทวีปวะ
มึงไม่ต้องบ่นเลย มันช้าต้องแบกมึง
โอ้ กูหิวน้ำมาขอแดกน้ำหน่อยเถอะ
เฮ้ยไอ้พัดน้ำไหว้เดี๋ยวปองแก้บนไม่ครบ
ไม่ได้
ช่างแม่งดิเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัดเฮ้ย
พัด
พัดน้ำแก้บนเนาะ
น้ำพัด เฮ้ย
เฮ้ย
กูหิวน้ำกูเจ็บมากแล้วอีกเนี่ย
ขอโทษไม่ตั้งใจ
พวกมึงไอ้บาสเกินไปแล้ว
ทำไมมึงทำงี้วะไอ้พัด
กูกูหิวน้ำอ่ะ
ทุกคนแม่งก็หิวเหมือนกันปะ
แค่กูหิวน้ำต้องตบหน้ากูด้วยเหรอ ต้องเจ็บกูด้วย
ทุกคนแม่งก็หิวเหมือนกัน เออเอางี้ถ้าพวกมึงเหนื่อยอ่ะมึงรอกูตรงนี้ เดี๋ยวกู เดินลงไปซื้อเองก็ได้
โอ้ย
ดูสภาพมึงก่อน มึงจะลงไป มึงจะลงไปซื้อน้ำด้วยนะ
อืมดูสภาพมึงด้วย ขาเป็นขนาดเนี้ยจะลงมายังไงให้พัดไปซื้อไปเอาแต่ใจขนาดเนี้ยมึงก็ลงไปซื้อเอง
เอาใจเฮี้ยเหรอวะมึงนั่นแหละที่เอาแต่ใจ
กูไปเอาแต่ใจตอนไหน
ก็สั่งตอนแข่งนะมึง จะเอานู่นจะเอานี่จนวงแม่งรวนเพราะมึงไม่ใช่เหรอ ที่เราแพ้อะ
แล้วมึงตีกลองไม่ผิดเลยมั้งนี่ตีผิดจังหวะอยู่เลย
ถ้ามึงจะด่ากูแล้วจะด่าเหี้ยโยนู่นผิดเยอะกูเยอะ
มึงจะโทษกูเนี่ยนะ กูเล่นตามจังหวะไอ้ซาวแม่งปะ เทคนิคมึงเยอะนี่ มึงไปเล่นคนเดียวเหอะ เล่นคนเดียวไปเลย
ทำไมมึงพูดงี้วะ
พวกมึงทุกคนน่ะ กระจอกไม่เหรอ ถึงเก่งขนาดนี้
ถ้ามึงเก่งขนาดเนี้ย ทำไมมึงไประดับโลกเลยวะ
ปากดีเหรอ ตอนว่าไม่ถึงปากเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
พวกมึงจะทะเลาะกันทำไมวะ โทษนู่นโทษนี่ทำไมวะ
มึงก็ดีแต่ให้แต่พวกกูเงียบอ่ะ กูเห็นไม่เห็นทำอะไรได้เลย กูไม่อยากมีหัวหน้าวงกระจอกกระจอกเหมือนมึงว่ะ วงอ่ะแพ้เพราะมึงไอ้กัน
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ การหัวหน้าวงพวกมึงเว้ย มึงประกวดฮอตเวฟมึงก็ประกวดมาด้วยกัน รู้จักแพ้ชนะดิ
ก็เพราะหัวหน้าวงมึงมันกระจอกไง
มึงจะโทษในการคนเดียวเลยเหรอ
เออ วงแพ้เพราะกู กูคนเดียว จบปะ
วงแพ้เพราะมึงไงกัน
เฮ้ย
กูไม่อยากมีหัวหน้าวงกระจอกกระจอกแบบมึง วงแพ้เพราะมึงไงกัน
ผมพูดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
พูดอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยกันเฮ้ย
กันกัน
เฮ้ยพวกมึง
กัน
ถ้าจะมีใครผิดอ่ะ ให้กูผิดเองคนเดียว กูผิดเองที่ลากพวกมึงขึ้นมา มึงอยากให้กูขอโทษมึงยังไงอ่ะ มึงอยากให้กูกราบพวกมึงเลยไหมฮะ มึงอยากให้กูกราบมึงเลยฮะ
พอ
กูเองกูเริ่มเอง กูขอโทษ กูขอโทษพวกมึงทุกคน กูขอโทษ
โยนทำไมมึงดูสภาพมึง
เออเออเออ กูก็ ขอโทษเหมือนกันว่ะ ขอโทษนะเว้ย ปอกูขอโทษ ไอโยกูขอโทษ ซาว กูขอโทษ ขอโทษนะเว้ย กัน กูขอโทษ
กูไม่ให้อภัย
เฮ้ยกันอย่างงอแงดิ
มึงอยากให้กูให้อภัยไหม
อยาก
หอมแก้ม
เฮ้ยกันพูดถูกนะเว้ย มันเป็นหัวหน้าวงพวกมึงนะเว้ย
วงนะเว้ย
ตอนซ้อมไม่มีนี่
เออ
ของดี นานๆมีให้ดูที
สิ่งที่กูบนมันสำเร็จแล้ว
โอ้ย มึงรีบลุกขึ้นมาเดี๋ยวไปตามของเรานะ
โอเค
ครับ
คุณไม่บอกผมจะหอมตอนไหนผมก็เตรียมตัวไม่ทันดิ
เออ เนี่ยมันก็พิสูจน์ได้แล้วว่าพวกเรามันรักกันแค่ไหน
อ่า ใช่ไหมล่ะ ยังไง
จะทะเลาะกันทำไม
ได้
กอดกันหน่อยมามา
กอดกอดเออ
เอ้ยกอดกอด
เฮ้ยแล้วกูเดินได้ตอนไหนวะ
กอดเลย
เฮ้ยหอมรอบเดียวพอ อะไร
หอมรอบเดียวพอไม่แอบหอมอีก
เฮ้ย
เฮ้ย
เจอแล้ว
อ้าว
เฮ้ยไอ้พัดไอ้น้ำ
เอ้าเฮ้ย มากอดอะไรตรงนี้เนี่ย งานประชิมจะเริ่มแล้ว
อ่ะ
อ้าวน้
เออเออเอาน้ำมาให้ด้วย
ก่อนหน่อยเอาให้พัดก่อนเลย หิวมากใช่ไหม
เพิ่งจะเอามาเหรอ
แล้ว
เฮ้ยทำไมพี่ตีมาอยู่ตรงนี้ได้อะ
โอ้โห
เฮ้ยพวกมึงแล้วพวกมึงมาทำอะไรกันบนเขาวะ งานมาฉิมจะเริ่มแล้วอ่ะแล้วเมื่อกี้ตอนกูวิ่งมากูได้ยินอะไรหอมแก้มหอมแก้มอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กู
แล้วมึงรู้ว่าค่ากินน้ำพวกกูต้องทำอะไรอ่ะ อ่า
อ้าว อ้าว
อ่า กินไปแล้ว ค่ากินน้ำของพวกกูพวกมึงทำอะไรมึงรู้ปะเนี่ย
เฮ้ยนิวเล่นอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเราแก๊งประธานนะเว้ยเฮ้ย
เรียบร้อย เฮ้ย จริงเหรอ ไม่เป็นไร
มึงกินแล้วมึงต้องท
เออเอามา
จริงเออ เฮ้ยกูเป็นประธานนักเรียนนะเว้ย
เออเดียวเพื่อนกันไม่คิดอะไร
ำเอฟเดียวเอฟเดียว
เออเดียวเพื่อนกันไม่คิดอะไรพูดจริงไม่คิดอะไร
เฮ้ยไอ้กัน
สัญญาไม่คิดอะไร
เฮ้ยไอ้กัน
ไม่ผมกูสัญญากูไม่คิดอะไรอ่ะสัญญา
เฮ้ย ทำไมมึงไม่สัญญา
เฮ้ย
แป๊บนึงนะ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
ไม่ถึงนะ
อย่าบอกนะ มึงบนอะไรพวกนี้กันอ่ะ
ไม่ใช่ มึงโดนหอมหรือมึงโดนต่อยอ่ะ
เออ
โอ้โห
อ่า
ถ้าหอมแล้ว
เฮ้ยคนดูรออยู่
โอเค
เออรออะไรอ่ะ
เรารวมพลังกันดีกว่าไหม
เอามา
มา มามา
เออก็ก็ดี
ครับ
พวกเรา จำได้ไหมว่าชื่อว่าวงอะไร
อ่า
ชินอะไรชินอะไร
อ่า
งั้นพร้อมกันได้ไหม สามสี่ ชินชิน
อ่า
ไปไปไป อันอื่นได้บ้างมันต้องเดิน